เทศบาลนครพิษณุโลกโดยการนำของดรเปรมฤดีชามพูนทนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลมุ่งพัฒนาสู่การก้าวเป็นนครแห่งความสุขเสริมสร้างคุณภาพชีวิตโดยให้ความสำคัญในการพัฒนาให้คนมีความเป็นอยู่ที่ดีในสังคมที่มีความสุขภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนโดยมีหลักธรรมาภิบาลเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดีปัจจุบันเทศบาลนครพิษณุโลกมีเนื้อที่ สิบแปดจุดสองหก ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม หกสิบสี่ ชุมชน มีจำนวนประชากรในเขต หกหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบสอง ราย โดยเร่งพัฒนาท้องถิ่นตามวิสัยทัศน์การพัฒนาพื้นที่ที่ว่า ฟื้นฟูพื้นที่โล่งริมน้ำน่าน เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ ส่งเสริมอัตลักษณ์ชุมชนเมืองเทศบาลนครพิษณุโลกเป็นเมืองอยู่ดีในการพัฒนาเมืองให้เติบโตอย่างยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเทศบาลนครพิษณุโลกมีความท้าทายใหม่ในการเพิ่มศักยภาพการปรับปรุงพื้นที่เพื่อรองรับการเป็นสังคมเมืองผู้สูงอายุ สร้างพื้นที่ให้บริการผู้สูงอายุ ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม จึงต้องให้ความสำคัญกับภูมิประเทศ ลักษณะทางกายภาพของเมือง ในการออกแบบผังเมืองให้เป็นไปตามผังเมืองรวมเมืองพิษณุโลก นำไปสู่ทิศทางการพัฒนาผังพื้นที่เฉพาะการสร้างเอกลักษณ์ที่มีความชัดเจน โดยแบ่งพื้นที่เป็น สาม ส่วนประกอบด้วย พื้นที่ประวัติศาสตร์ พื้นที่การค้าเก่าแก่ และอัตลักษณ์ชุมชน โดยเริ่มจากการพัฒนาพื้นที่สาธารณะริมน้ำน่านที่โล่ง ปรับภูมิทัศน์ริมตลิ่งทั้งสองฝั่งแม่น้ำน่าน ระยะทาง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา ให้มีภูมิสถาปัตยกรรมเป็นระเบียบสวยงาม เหมาะสมตามธรรมชาติ วิถีชุมชน และการใช้ประโยชน์ของทุกกลุ่ม ทุกวัย ภายใต้การอนุรักษ์สถาปัตยกรรมเมืองที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ส่งเสริมการอนุรักษ์เมืองเก่า รวมทั้งเพื่อป้องกันน้ำท่วมและการพังทลายของตลิ่ง ทั้งนี้โดยการร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวและย่านกิจกรรมพาณิชย์ริมน้ำ ปรับปรุงพื้นที่บริเวณสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติและสวนกลางเมือง ให้มีพื้นที่ให้บริการ จัดกิจกรรมนันทนาการ พร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ยกระดับพื้นที่พาณิชยกรรมริมน้ำ ปรับปรุงอาคารย่านการค้าขายเก่าของเมืองให้สวยงาม เชื่อมโยงโครงข่ายสีเขียวพื้นที่ประวัติศาสตร์และชุมชน โดยการออกแบบแลนด์มาร์คบริเวณแถวแนวถนน สร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชน ให้มีการดูแลรักษาพื้นที่วิถีชุมชนและโบราณสถานประวัติศาสตร์ ส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีชุมชน เศรษฐกิจและการท่องเที่ยว โดยส่งเสริมบริบทย่านสำคัญ บูรณาการร่วมมือกับทุกภาคส่วน ยกระดับคุณภาพชีวิต พัฒนาพื้นที่อยู่อาศัยของกลุ่มเปราะบางและผู้ด้อยโอกาส จัดทำแบบแปลนก่อสร้าง แบบจำลองอาคารและคู่มือ การปรับปรุงบ้านให้เอื้อต่อผู้สูงวัย พร้อมจัดตั้งหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ครอบคลุมในพื้นที่ เป็นศูนย์รับแจ้งเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีเครือข่ายความร่วมมือกับหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน และมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ดำเนินกิจกรรม Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ในพื้นที่นำร่อง บริเวณพื้นที่ฝั่งแม่น้ำน่าน ด้านทิศตะวันตก ห้า ชุมชน รวมทั้งช่องทางการสื่อสาร การแจ้งเหตุผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ จากผลการดำเนินงานพบว่าความเสียหายและจำนวนการรับแจ้งเหตุในพื้นที่ลดลง ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก ได้รับรางวัลสถานีตำรวจชนะเลิศกิจกรรม Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ร่วมกับเทศบาลนครพิษณุโลก ด้วยโอกาสนี้เทศบาลนครพิษณุโลกได้นำเอาเทคโนโลยีเข้ามาให้บริการประชาชน ในชื่อว่าพิษณุโลก Connect เป็น One Application One Stop Service เพื่อเป็นเครื่องมือให้ประชาชนแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ได้อย่างรวดเร็ว การขอใบอนุญาตต่างๆ การเข้าถึงศูนย์ข้อมูลข่าวสารของเทศบาล รวมไปถึงการรับชำระค่าน้ำประปา ทำให้สะดวกและรวดเร็ว เข้าถึงบริการต่างๆของเทศบาลได้เป็นอย่างดี เทศบาลนครพิษณุโลกเป็นเมืองที่คนมีความสุข เทศบาลนครพิษณุโลกให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยพัฒนาในทุกมิติ ทุกช่วงวัย และตลอดช่วงชีวิต ควบคู่กับการปฏิรูปที่สำคัญ ทั้งในส่วนของการปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรม เพื่อให้คนมีความเป็นอยู่ที่ดี มีจิตสำนึกในการสร้างสังคมให้น่าอยู่ โดยเน้นการมีสุขภาพที่ดี จัดทำฐานข้อมูลสุขภาพและสังคม เสริมสร้างการจัดการสุขภาวะในทุกรูปแบบ จัดบริการแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์ทางเลือก ให้บริการเชิงรุกและรับ และบูรณาการกิจกรรมกับหน่วยงานในพื้นที่ ส่งเสริมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้มีความเหมาะสม และมีกิจกรรมทางกายที่เหมาะสม และเพียงพอต่อการดำเนินชีวิต ป้องกันและควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่คุกคาม รวมทั้งบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข มีการเปิดสอนอาชีพให้ทุกช่วงวัยได้มีกิจกรรมร่วมกัน สร้างความสัมพันธ์กันในชุมชน ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนให้มีพื้นที่แสดงความสามารถทั้งทางด้านกีฬา อีสปอร์ต และกีฬา เอ็กซ์ตรีม รวมถึงการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี พร้อมทั้งได้มีแผนในการปรับปรุงศูนย์ ไอ ซี ที ให้มีส่วนการจัดกิจกรรม และการแสดงความรู้นิทรรศการและนวัตกรรม เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้านเทคโนโลยี มีสวัสดิการที่ดี โดยส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทุกกลุ่ม จัดระบบการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม และสวัสดิการสังคมอย่างบูรณาการ โดยบุคลากรสหวิชาชีพ และภาคีเครือข่าย สร้างชุมชนเข้มแข็งที่ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชนเอง จัดทำพินัยกรรมชีวิต หรือหนังสือแสดงเจตนา ระบุชัดเจนถึงความต้องการในการดูแลรักษาระยะสุดท้าย และสร้างโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากร ลดภาระค่าใช้จ่าย โดยบริการให้ยืมกายอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ผ่านเว็บแอปพลิเคชัน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เทศบาลนครพิษณุโลกได้กำหนดมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหา และกำกับดูแลร่วมกับภาคีเครือข่าย อสม และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จัดตั้งทีมสอดส่องและเฝ้าระวัง จัดตั้ง Hospitel และ Community Isolation โดยร่วมกับโรงแรมในพื้นที่ ให้การช่วยเหลือผู้กักตัวและครอบครัว จัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์ม และประสานการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้บริการฉีดวัคซีนณหน่วยบริการ และจัดบริการเคลื่อนที่ จากการดำเนินงานพบว่าประชาชนมีคุณภาพชีวิตและสุขภาพโดยรวมอยู่ในระดับกลาง ถึงแม้ว่าจะอยู่ภายใต้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนเพิ่มขึ้น มีสถานที่ออกกำลังกายประเภทต่างๆ รวมทั้งการรวมกลุ่มออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรง จำนวนผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงลดลง เด็กและเยาวชนได้มีการพัฒนาด้านความรู้ทักษะที่จำเป็นต่ออนาคตของชาติอย่างเท่าเทียม ทุกชุมชนไม่มีผู้เสพยาเสพติดหรือผู้ค้ายาเสพติดเป็นชุมชนสีขาวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา เทศบาลนครพิษณุโลกได้รับการรับรองเป็นพื้นที่พัฒนาเมืองอัจฉริยะ หนึ่งในสามสิบ เมืองอัจฉริยะ เทศบาลนครพิษณุโลกต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เมืองพิษณุโลกเป็นศูนย์กลางความเจริญของภาคเหนือตอนล่าง การเติบโตของเมืองจึงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และวิถีการดำเนินชีวิตของผู้คนในพื้นที่ เทศบาลนครพิษณุโลกจึงพัฒนางานส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมของเมืองแบบมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทศบาลนครพิษณุโลก ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษ ติดตั้งเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศ ณ บริเวณสวนชมน่านฝั่งตะวันตก ถนนวังจันทร์ เพื่อเฝ้าระวังคุณภาพอากาศ และเตรียมรับมือกับวิกฤตฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยรายงานสถานการณ์อากาศแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Air โฟร์ ไทย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า ดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมาก และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า เทศบาลได้บูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ขยายจุดติดตั้งเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศครอบคลุมทุกพื้นที่ ซึ่งผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศพบว่าอยู่ในเกณฑ์ดี และมีผู้ป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศจำนวนลดลงพร้อมทั้งส่งเสริมการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ภายใต้การมีส่วนร่วมในการออกแบบ ปรับปรุงดูแลรักษาภูมิทัศน์เมือง โดยร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน สร้างป่านิเวศพื้นที่ขนาดสี่ไร่ ภายในสวนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา เพื่อเป็นปอดขนาดใหญ่ใจกลางเมืองพิษณุโลก และเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ร่วมรณรงค์ปลูกต้นไม้ เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวให้เมืองน่าอยู่ด้วย จากสภาพบริบทของเมืองที่มีประชากรแฝงเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้มีปริมาณขยะเฉลี่ยวันละ หนึ่งจุดสี่สาม กิโลต่อคน เพื่อรองรับการเติบโตของเมือง ลดปริมาณขยะและค่าใช้จ่ายเพื่อกำจัด จึงพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ส่งผลให้ขยะประเภทขายได้ ซึ่งเดิมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีสัดส่วนร้อยละ สี่สิบจุดสอง เหลือเพียงร้อยละ สิบถึงสิบสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการสุ่มตรวจพบว่าร้อยละ เก้าสิบสอง ของครัวเรือน มีการคัดแยกขยะจากต้นทาง ซึ่งแสดงถึงพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของประชาชนนอกจากนี้ยังส่งเสริมการคัดแยกขยะอินทรีย์เพื่อทำปุ๋ยหมักเฉลี่ยเดือนละ หกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ กิโล ทั้งในระดับครัวเรือน การทำปุ๋ยหมักรวมขนาดเล็ก และหน่วยงานองค์กรวัดและขนาดกลางของเทศบาล ที่คัดแยกขยะอินทรีย์ประเภทผักผลไม้ในตลาดสดไปทำปุ๋ย ทำให้ลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก ซึ่งทางเทศบาลนครพิษณุโลกได้รับรางวัลเกียรติบัตรหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่น พิษณุโลกเมืองสะอาด พร้อมเปิดศูนย์การเรียนรู้สองแห่งที่ชุมชนสะสองห้อง และชุมชนชาญเวชกิจ เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน เทศบาลนครพิษณุโลกมุ่งมั่นที่จะอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติน้ำ ป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษน้ำเสีย โดยน้ำเสียที่ออกมาจากฝั่งตะวันออกถูกส่งไปบำบัดที่สถานีบำบัดน้ำเสียหนองอีเฒ่า ที่อาศัยธรรมชาติในการบำบัดสารอินทรีย์ในน้ำเสีย ก่อนปล่อยลงสู่คลองจันทน์เพื่อให้ประชาชนบริเวณข้างเคียงนำไปใช้ในการเกษตร และได้ออกเทศบัญญัติเรื่องการติดตั้งบ่อดักไขมันบำบัดน้ำเสียในอาคาร พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภายใต้เงื่อนไขในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครพิษณุโลกได้ทำฐานข้อมูลเมืองในรูปแบบของ City Data Platform รวบรวมข้อมูลทั้งหมด ทั้งการตรวจจับคุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ข้อมูลประชากรที่ด้อยโอกาสทางสังคม และต้องการได้รับความช่วยเหลือในพื้นที่ ซึ่งจะแสดงผลเชิงนโยบายเพื่อเข้าแก้ไขได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว เทศบาลนครพิษณุโลกเป็นเทศบาลแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดี การเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดีของเทศบาลนครพิษณุโลก ถือเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาในทุกๆด้าน และมุ่งเน้นในการพัฒนาองค์กรให้มีความพร้อม บุคลากรที่มีคุณภาพ มีระบบการบริหารจัดการที่ดี และมีบรรยากาศในการทำงานที่ดี เทศบาลนครพิษณุโลกได้กำหนดวิสัยทัศน์ให้พิษณุโลกเป็นเมืองที่มีภูมิทัศน์สวยงามประชาชนมีความสุขโดยส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนาท้องถิ่น ประชุมประชาคมแผน จัดทำแผน พร้อมเปิดเวทีให้แสดงความคิดเห็น และข้อเสนอปัญหาความต้องการต่างๆ พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรมีการเพิ่มพูนด้านความรู้ ทักษะในการปฏิบัติงานทุกด้าน เพื่อให้เป็นบุคคลที่มีความรอบรู้ และมีความชำนาญในการปฏิบัติหน้าที่ เช่น การส่งเสริมบุคลากรเข้าฝึกอบรม รวมทั้งการสร้างความเข้าใจในการทำงานให้ไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อตอบสนองตามนโยบายให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด นอกเหนือจากการส่งบุคลากรเข้ารับการอบรมแล้ว ยังเปิดเวทีให้บุคลากรได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ ความเข้าใจในการปฏิบัติงานร่วมกัน ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม เพื่อให้งานออกมามีประสิทธิภาพสูงสุด จัดให้มีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในการปฏิบัติงานราชการ เพื่อป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบแก่บุคลากรของเทศบาล เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรได้มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงหลักจริยธรรมและธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงานราชการ และให้การปฏิบัติงานของเทศบาลนครพิษณุโลก ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับปรุงอาคารสถานที่สำนักงาน พร้อมสร้างบรรยากาศในการทำงานที่เอื้อต่อคุณภาพชีวิตของผู้ปฏิบัติงาน และผู้เข้ามาใช้บริการทั้งหมดของเทศบาล พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เข้าถึงบริการได้อย่างหลากหลายช่องทาง เช่น เว็บไซต์เทศบาล เคาน์เตอร์บริการในสำนักงาน หน่วยบริการเคลื่อนที่ และเปิดช่องรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนในหลากหลายช่องทาง เช่น การเข้ามาแจ้งเรื่องด้วยตนเองที่เทศบาล การโทรศัพท์เข้ามาแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ แจ้งผ่านทางหน้าเว็บไซต์ แจ้งผ่านทางตู้ปน หรือแจ้งผ่านทางสื่อต่างๆของทางเทศบาลนครพิษณุโลกสำหรับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและผลงานของทางเทศบาลในหลากหลายช่องทางหลากหลายสื่อ เช่น เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ รถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ บอร์ดประชาสัมพันธ์ในอาคาร ป้ายประชาสัมพันธ์ เสียงตามสาย วารสารเทศบาล รายการวิทยุเทศบาลพบประชาชน ผ่านทางสถานีวิทยุ สวท พิษณุโลก สังคมออนไลน์ ไลฟ์สด รายการ คุยกับนายกเปรม ผ่านทาง Facebook Live และเว็บไซต์เทศบาลนครพิษณุโลก และเทศบาลนครพิษณุโลกได้นำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาในด้านต่างๆ เช่น การให้บริการประชาชนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย สะดวกรวดเร็ว รวมไปถึงการครอบคลุมประชากรสัตว์จรจัด ป้องกันโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน นอกจากนี้เทศบาลนครพิษณุโลกยังมีนโยบายมุ่งสู่ความเป็น Smart City นำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้บริการให้แก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเริ่มที่การสร้างแอปพลิเคชัน Smart ประปา เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการชำระค่าบริการน้ำประปา การแจ้งปัญหา ลดปัญหาการไม่ได้ใบแจ้งหนี้ และสามารถตรวจสอบข้อมูลการใช้บริการได้อย่างถูกต้องและแม่นยำเทศบาลนครพิษณุโลกพร้อมก้าวสู่เมืองอยู่ดีคนมีสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืน และเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดีต่อไป